สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง คลิป Random นี้มาในหัวข้อ ใครคือรักแท้ปาฏิหาริย์ของคุณ ขอพลังงานจากจักรวาล ขอพลังงานจากไพ่ ช่วยบอกด้วยเถอะค่ะ เช็คพลังงานตัวตนของคุณ 10 ใบนะคะ Queen of Cups Nine of Pentacles Emperor The Emperor The Death X of Pentacles X of Wands Knight of Swords Seven of Wands The Fool The World The World มาแล้วค่ะ ใต้ไพ่เป็น The Moon อันเห็นพลังงานของคนธาตุน้ำ ราศีมีน กรกฎ พิจิก ธาตุดิน มังกร พฤษภ กันย์ พลังงานของราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู คนที่เป็นผู้นำ คุณมีจิตวิญญาณสภาวะความเป็นผู้นำอยู่ในตัวตนของคุณ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับทางราชการ อยู่ในระดับสูง เป็นฝ่ายบริหาร ฝ่ายวิเคราะห์นโยบายและแผน หรือเจ้าของกิจการห้างร้านห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือเป็นหัวหน้าแผนกหัวหน้าฝ่าย อันเห็นเพียงพลังงานของคนที่ เคยมีความรักอย่างยิ่งใหญ่ มีความรักล้นเหลือ และมอบความรักนั้นไปให้กับใครสักคน แล้วมีการจบความรักความสัมพันธ์ลง แล้วพลังงานก็บอกต่อไปอีกว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงาน และความรักพร้อมๆกัน ซึ่งคุณพยายามที่จะปล่อยตัวเองให้โฟลว์ ปล่อยตัวเองให้สนุกสนาน พยายามที่จะไม่เครียด พยายามที่จะหาทางออก หาทางหนีทีไล่ ให้กับชีวิตของคุณ ถึงแม้พลังงานตัวตนของคุณจะดูคลุมเครือ และยังหาทางออกไม่เจอ แต่คุณก็คิดว่า ย่อมมีฟ้าหลังฝนที่สดใสเสมอ แม้หากในตอนนี้หรือวันนี้คุณยังไม่เจอทางออก คุณยังไม่เจอเวของตัวเอง ยังไม่เจอลู่ทางของตัวคุณเอง แต่คุณเชื่อว่าสักวัน คุณจะเจอเส้นทางความรักที่ดี เส้นทางการงานการเงินที่ดี คุณมีความหวังในหัวใจ คุณมีความรักความปรารถนาที่ดีในหัวใจ คุณมองโลกในแง่ดี พลังแห่งการมองโลกในแง่ดีของคุณ ทำให้ชีวิตคุณจะต้องมีการเริ่มต้นใหม่ คุณอาจจะเคยมีครอบครัวที่อบอุ่น มีการงานที่มั่นคง คุณคิดว่างานนั้น ครอบครัวของคุณนั้นมั่นคงดีแล้ว แต่เมื่อผ่านเวลามา สิ่งที่คุณเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่แน่นอน กลับเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน คุณกลับเสียความรัก เสียคนรัก เสียเงินเสียทองไปในการเปย์คนรัก เสียหน้าที่การงาน เจ็บปวดในความรัก จบจากความรัก ชีวิตของคุณอยู่ในจุดที่ต้องเริ่มต้นใหม่ ซึ่งต้องใช้พลังกายพลังใจอย่างยิ่ง คุณจึงมีการออกเดินทาง ออกแสวงหาความสุขให้ตัวเอง และมีการท่องเที่ยว คุณปล่อยชิลชีวิตตัวเองได้สักพักหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้หัวใจตัวเองได้กลับมาฟู กลับมาชุ่มชื่นใจอีกครั้งหนึ่ง โดยคุณอาจจะให้ธรรมชาติ หรือธรรมะเยียวยาจิตใจ เพื่อให้คุณหายทุกข์หายเศร้า หายความวิตกกังวลและความเครียดต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ที่คุณจำเป็นจะต้องพบและเผชิญหน้าอยู่ เดี๋ยวเรามาดูว่า แล้วต่อจากนี้ ในเรื่องของความรัก จะมีใครที่เป็นรักแท้ปาฏิหาริย์ของคุณ เป็นความรักที่เป็นปาฏิหาริย์เข้ามาสู่ชีวิตคุณไหม คุณจะได้เจอใครไหม ที่จะเข้ามาหล่อเลี้ยงหัวใจของคุณ ให้กลับชุ่มฉ่ำอีกครั้งหนึ่ง Queen of Swords เก้าเหรียญไพ่ใบเดิมนะคะ มีพลังงานของเก้าเหรียญเฉกเช่นเดียวกับคุณ Temperance ร่วงเลยนะคะ พลังงานดูจัดจ้านในย่านนี้ ห้าเหรียญ ไพ่แปดเหรียญ X of Swords ไพ่หนึ่งดาบ ไพ่หกดาบ เก้าถ้วย เก้าเหรียญกับเก้าถ้วย The Magician 10ไม้เท้า ไพ่ Knight of Swords เป็นไพ่ใบเดิม ใต้ไพ่เป็น Knight of Swords อันมองเห็นถึงตัวตนคุณ คุณอาจจะเป็นคนในราศีธาตุไฟ ราศีธนู ราศีเมษ ราศีสิงห์ ธาตุดิน มังกร พฤษภ กัน พลังงานของคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลง จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่ง ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และความรัก เหมือนกับชีวิตคุณเข้าสู่ลูปที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลง จะต้องมีการเดินหน้า มีการ move จากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง ถ้าถามว่าอันมองเห็นว่าใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ปาฏิหาริย์ของคุณในตอนนี้ไหม อันยังมองไม่เห็น แต่อันพอจะทราบว่าคุณเป็นคนที่เก่ง มีความสามารถหลากหลายด้าน รู้จักที่จะเล่นแร่แปรธาตุ มีหัวคิดทางด้านการค้าขาย ทางด้านธุรกิจ ซึ่งคุณอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ร้านอาหาร ร้านสปา ร้านเสริมสวย ร้านเสื้อผ้า หรือร้านเฟอร์นิเจอร์ อันมองเห็นพลังงานของคุณที่ลุกขึ้นมาปกป้องศักดิ์ศรีตัวเองอย่างหนัก ปกป้องในเรื่องของศักดิ์ศรีและหน้าที่การงาน เท่าที่คุณจะเหลืออยู่ในตอนนี้ คุณพยายามหันด้านที่ดีที่สุดเข้ามาต่อสู้กับสภาวะการของคุณในตอนนี้ ซึ่งมันอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากกว่าที่เคยเป็น เพราะในเรื่องของใจคุณก็รู้สึกหนัก เหนื่อยใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในด้านของร่างกายสติปัญญาคุณก็ใช้ร่างกายสติปัญญาปฏิภาณไหวพริบที่มีสู้กับงานลุยกับงาน อันเห็นว่าคุณมีการพูดจาที่เหมือนกับคุณจะปกป้องตัวเองมากยิ่งขึ้น ถ้าจากเดิมคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยที่จะต่อความยาวสาวความยืดกับใคร เป็นคนที่ยังไงก็ได้ ยอมได้หมด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใครจะมาว่า มาพูดไม่ดีว่าร้ายใส่คุณ คุณก็จะยอมให้เขาพูด แต่อันเห็นพลังงานตอนนี้ว่า คุณลุกขึ้นสู้ คุณไม่ยอมให้ใครมาดูถูกถากถางคุณ คุณรักตัวเองมากยิ่งขึ้น คุณสงสารและเห็นใจตัวเอง ตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทุ่มเทให้กับตัวเอง อยากจะสำเร็จในเรื่องของการงาน และถ้าหากในเรื่องของความรัก คุณได้เจอคนที่ใช่ คุณก็พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ที่จะมาเป็นรักแท้ปาฏิหาริย์ของคุณ จักรวาลช่วยบอกด้วยค่ะ ว่าใครจะเข้ามาเป็นรักแท้ปาฏิหาริย์ของคุณ ให้คุณได้ชื่นฉ่ำหัวใจคะ Page of Pentacles พลังงานคุณดูสู้ คุณสู้ชีวิตมากนะคะช่วงนี้ ห้าถ้วย รู้สึกได้ว่าคุณมีพลังงานของนักต่อสู้ นักแก้ไขพัฒนา ไพ่ใบเดิม Temperance คุณอยู่ในจุดที่กำลังเปลี่ยนถ่ายพลังงานชีวิต พลังงานจิตใจ กำลังจะ move จากจุดหนึ่งไปสู่อีกจุดหนึ่งจริงๆด้วยนะคะ เก้าไม้เท้า สามดาบ ขอดูอีกห้าใบค่ะ 10ดาบ ไพ่ใบเดิม เก้าถ้วย ตอนนี้อันขนลุก Queen of Cups คุณเข้มแข็งและเด็ดเดี่ยวมากค่ะ Devil Empress เก้าดาบ ตอนนี้อันมองเห็นพลังงานของคุณ สิ่งที่คุณมองว่าเป็นรักแท้ เป็นปาฏิหาริย์ของคุณ นั่นคือคุณรักตัวเอง คุณหลงรักตัวเอง คุณชื่นชมตัวเอง คุณมองตัวเองว่าทำดีที่สุดแล้ว คุณมองตัวเองว่าคุณเป็นคนที่เก่ง คุณให้กำลังใจตัวเอง ชื่นชมตัวเอง เพราะคุณมีพลังงานของ Empress อาจจะเป็นคนในราศีกัน ราศีกรกฎ ธาตุดินมังกรพฤษภกัน ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณมอบความรักทั้งหมดที่มีในตอนนี้ให้กับตัวคุณเอง แม้ว่าคุณจะผ่านความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ในเรื่องของการงานที่คุณอาจจะถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้ง ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ ความรักที่คุณเจ็บปวดสูญเสีย ความเป็นตัวตน สูญเสีย ความมั่นใจในตัวเอง แต่คุณยังมีหัวใจ คุณยังมีความรู้สึกว่าคุณจะสู้ คุณจะสู้เพื่อตัวเองอีกครั้ง คุณจะรักตัวเอง ปาฏิหาริย์แห่งความรักแท้ก็คือ การที่คุณหันกลับมารักตัวเอง คุณปรับเปลี่ยน energy นำสิ่งไม่ดี นำสิ่งที่เป็นด้านลบ นำสิ่งที่เป็น toxic ออกไปจากชีวิตของคุณทั้งหมด คุณเลือกที่จะทิ้ง ทิ้งอดีตที่เจ็บปวดในเรื่องของความรัก ทิ้งพลังงานในเรื่องของการงานที่ไม่ตอบโจทย์ให้คุณ วันนี้คุณทำใจได้แล้ว หลังจากที่คุณเจ็บปวดมานาน คุณจะกลับมารักตัวเอง เมื่อคุณรักตัวเองได้อย่างเต็มใจ เมื่อคุณภูมิใจในศักยภาพของตัวเอง เมื่อคุณภูมิใจในความเป็นตัวเองได้เมื่อไหร่ คุณรักตัวเองได้เต็มที่เมื่อไหร่ ปาฏิหาริย์แห่งรักแท้ที่คุณเลือกที่จะรักตัวเองณเวลานี้ ณตอนนี้ จะทำให้ชีวิตของคุณเกิดปาฏิหาริย์ จะพลิกจากด้านร้าย จะพลิกจากด้านลบ เป็นด้านที่ดี เป็นด้านที่บวก คุณใช้พลังงานบวกที่มีในจิตใจคุณ จิตใต้สำนึกของคุณ ใช้พลังงานความรักความเมตตาต่อตัวเองของคุณ ความเอ็นดูหัวใจตัวเองของคุณ ความเอ็นดูในตัวเอง แล้วคุณจะพบว่าความรักที่ยิ่งใหญ่ นั่นคือการรักตัวเองก่อน นั่นคือการรักตัวเองก่อน คือการให้ตัวเองก่อน เติมเต็มชีวิตจิตใจจิตวิญญาณให้ตัวเองก่อน แล้วคุณจะพบว่ารักแท้ที่คุณตามหาจากที่ใดๆก็ตาม ไม่ได้อยู่ไกลเลย แต่อยู่ที่ตัวของคุณ ความรักอยู่ที่ตัวของคุณ คุณสามารถที่จะรักตัวเองมากเท่าไหร่ก็ได้ สามารถที่จะเปย์ตัวเองมากเท่าไหร่ก็ได้ สามารถที่จะให้ค่า ให้คุณค่า ให้ความสำคัญกับตัวเองเท่าไหร่ก็ได้ เท่าที่คุณอยากจะให้ โดยไม่ต้องรอให้ใครมาให้ค่าคุณ หรือมาให้ใครต้องมาบอกคุณว่าคุณมีค่ากับเขามากแค่ไหน แต่ณเวลานี้ไป จากจุดจุดนี้ณเวลานี้ไป คุณจะรักตัวเอง ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นกับคุณก็คือการที่คุณได้รักตัวเอง เปย์ตัวเอง คุณจะสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเรื่องความรัก การงาน หรือแม้แต่สถานะทางสังคม หรือแม้แต่สถานะทางสังคมใดๆก็ตาม คนทุกคนที่เคยปรามาสคุณ ที่เคยสบประมาทคุณ จะรู้สึกชื่นชมในตัวของคุณ จะรู้สึกยินดีในตัวของคุณ จะรู้สึกทึ่งในตัวของคุณ เมื่อคุณรักตัวเองได้มากพอ รักแท้ปาฏิหาริย์จากการรักตัวของคุณเอง จะเกิดขึ้น โชคชะตาจะเปลี่ยนแปลงทันที ให้ชีวิตของคุณดีขึ้นอย่างที่คุณไม่คาดคิดมาก่อน แล้วคุณจะรู้ว่าการที่คุณรักตัวเอง เปย์ให้ตัวเอง นั้น คุณมีความสุขมีคุณค่าเพียงใด คุณจะยิ้มให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามา คุณจะมีหัวใจที่แข็งแกร่งเข้มแข็งดุจนางพญา ขอให้คุณมีความสุขสงบร่มเย็นเป็นสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ